หมดพลังจริงๆอ่ะพี่จะบอกว่าการจะเพิ่มพลังงานชีวิตเนี่ยจริงๆมันเพิ่มได้หลักๆเลยนะจากสี่ช่องทางจริงๆอ่ะพลังงานชีวิตนะสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ง่ายแล้วไม่ต้องซื้อเลยอ่ะเขาอยู่ติดตัวเราตั้งแต่เราเกิดอ่ะจนถึงวินาทีที่เราไม่มีชีวิตนี้อยู่บนโลกแล้วอ่ะมันก็คือลมหายใจเราเนี่ยแหละลมหายใจคือพลังงานชีวิตหรือถ้าแบบหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นชี่อ่ะคนจีนชี่เดินลมปราณคนอินเดียปราณคือลมหายใจการเคลื่อนไหวในร่างกายนี่แหละคือพลังงานชีวิตถ้าลองสังเกตดีตอนเราหมดพลังห่อเหี่ยวเราหมดอะไรแต่อยากอะช่วงนั้นน่ะเราจะแบบไม่ค่อยหายใจถูกปะเราจะแบบหายใจตื้นและทีๆอะประมาณนั้นน่ะมันทำให้เราไม่มีพลังงานชีวิตคนที่จะดึงพลังงานได้ดีๆอะหนึ่งแหละทำไมเขาถึงไปออกกำลังกายอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะตอนเราออกกำลังกายอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะเทคออกซิเจนนะโดยอัตโนมัติถ้าวันนี้น้องอยากมีพลังพี่แนะนำให้หายใจเข้าลึกๆให้ท้องป่องเลยแล้วค่อยรู้สึกถึงว่าหน้าอกมันขยายขึ้น แล้วก็เป่าออก ทางปากช้าๆทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหรือในระหว่างวันถ้าเรารู้สึกตัวได้บ่อยเท่าไหร่ให้เรานึกถึงการหายใจเข้าลึกออกยาวแบบนี้ตลอดก็จะช่วยเสริมสร้างพลังงานชีวิตได้ดึงพลังงานได้อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองเลยพลังงานชีวิตมาจากอะไรอาหารแต่ไม่ใช่แคลอรี่นะจ๊ะหลายๆคนบอกว่าเนี่ยกินเยอะๆเลยเนี่ยกินเยอะๆอ่ะจะได้มีพลังงานไปทำงานจริงๆอ่ะแคลอรี่กับพลังงานชีวิตมันต่างกันนะกินให้ตายยังไงแต่ถ้าเกิดกินของที่มันไม่มีพลังงานชีวิตอ่ะอาหารกระป๋องเคยได้ยินไหมอาหารอายุยืนจะทำให้เราอายุสั้นอาหารที่อายุสั้นอ่ะจะทำให้เราอายุยืนอย่างเช่นอาหารกระป๋องอ่ะอายุสั้นหรือยาวยาวถูกปะมันเก็บได้เป็นปีโอ้โหหลายปียังเอามากินได้เลยอ่ะอันนั้นมันไม่มีพลังงานชีวิตแล้วเรากินไปเราก็ได้แค่แคลอรี่แหละแต่เราไม่ได้พลังงานชีวิตแต่ถ้าเกิดผักสดผลไม้สดของสดเนี่ยเราเด็ดมาจากต้นเรากินเนี่ยเราได้พลังงานชีวิตไปด้วยหรือแม้กระทั่งเผือกมันที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันก็มีพลังงานชีวิตได้แร่ธาตุได้อะไรจากธรรมชาติมันคือพลังงานชีวิตหมดเลยที่ไม่ผ่านกระบวนการตรงเนี้ยมีพลังงานชีวิตสูงดูดซับอะไรล่ะแสงแดดลมน้ำมาเป็นพลังงานชีวิตเรากินเข้าไปเราก็ได้รับพลังงานตรงนั้นไปด้วยอันนี้คืออาหารไม่ใช่แคลอรี่นะพลังงานชีวิตอันที่สามคนที่หมดพลังชีวิตอะเพราะเขาไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้เขาได้พัฒนาตัวเองอะคนทุกคนบนโลกใบนี้มีความต้องการที่อยากจะเติบโตอยากจะเห็นตัวเองพัฒนาอยู่แล้วแหละถ้าวันนี้เรานอนอยู่บ้านเฉยๆเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะคิดว่าเราจะเหี่ยวปะล่ะเซ็งตายเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างน้อยๆเราต้องรู้จักตัวเองให้มากที่สุดว่าเรามี passion อะไรอย่างน้อยๆถ้าเราไม่รู้จักตัวเองนะเราไม่รู้ว่าเรามี passion อะไรอะให้ออกไปทำอะไรบางอย่างเพื่อผู้อื่นแล้วเราจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นเพราะว่าพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกคนโดยเบื้องลึกแล้วอะอยากที่จะเป็นประโยชน์อยากที่จะให้อยากที่จะแบ่งปันถ้าวันนี้ไม่รู้จักตัวเองไม่มีเป้าหมายไม่รู้จะทำอะไรไม่มี passion ออกไปทำอะไรก็ได้เพื่อสังคม แล้วเราจะมีพลังมากขึ้น จากตรงนั้นยิ่งให้ยิ่งได้รับอ่ะ ยิ่งให้ยิ่งรู้สึก fulfill และนำมาสู่ข้อสุดท้าย นี่ก็คือข้อที่สี่ พอเราออกไปช่วยไปให้ มันจะเกิดการมีสังคมโดยอัตโนมัติถูกปะ แล้วมนุษย์อะเป็นสัตว์สังคมหรือเป็นเป็นคนที่อยู่ในถ้ำคนเดียวได้ เออลึกๆแล้วถึงแบบฉันบอกว่าฉันเป็น introvert ฉันไม่ชอบคน แต่จุดจุดหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องอยากที่จะมีสังคม อาจจะเป็นสังคมเล็กๆ สองสามคน แต่อย่างน้อยๆ คือเขาต้องอยากที่จะมีการแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนความคิด มีการให้ความรักกัน โอบกอดกัน ให้สิ่งดีๆแก่กันน่ะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนต้องการความรัก ต้องการการแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว ถ้าวันนี้รู้สึกไม่มีพลัง เราลองออกไปเจอเพื่อนๆ สังคม ออกไปทำเวิร์กช็อป กิจกรรม หรือสัมมนาก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวพี่อาจจะมีแบบเวิร์กช็อปมาเจอกันสามชั่วโมงเงี้ยน้องก็มาก็ได้มาเจอกัน แล้วในกลุ่มของพี่อะก็จะมีแต่คนน่ารักน่ารัก มี mindset ดีๆ มีพลังงานดีๆทั้งนั้นเลย แล้วเราก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนทำกิจกรรมร่วมกัน อันนี้ก็บอกเอาไว้เผื่อว่าเราจะได้เอาไปลองปรับใช้กับชีวิตดู จะได้มีพลังมากขึ้น